สวัสดีครับ สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ริมน้ำฮะริมน้ำนี่เรือที่จะข้ามฝั่งไปเกาะสมุยครับ
แล้วเดี๋ยวจะเอามาใส่เพลงเอา
แต่ว่า นี่ของบริษัทหนึ่งฮะอีกบริษัทหนึ่งไม่ใช่บริษัทของ ดอนที่ดอนสักนะ ผมต้องใส่เพลงก็ได้
ได้
โอเคนะฮะนี่คือเขียนกับใส่เพลง อันนี้ อยู่ริมน้ำตาปีครับโอ้ อัปเดตให้รู้ครับรถตอนนี้ เยอะมากเลยฮะ มาเที่ยวสงกรานต์กันนะในตัวเมืองบ้านดอนสุราษฎร์ธานีโอ้โหสะดุ้งเลยเนี่ยโอ้โหโอ้สะดุ้งเลยอ่ะ นักท่องเที่ยวต่างชาติหรือเปล่านะมาหน้าตาแบบตีๆมันจีนเนี่ย คนในมาสุราษฎร์ครับสุราษฎร์ธานีครับโอ้โห คึกคักคึกคักคึกคัก เอาเลยเว้ยเอาเลยเว้ยอนุฉีดปืนฉีดน้ำเอาอนุศาสตร์อนุโหน้ำเย็นเจี๊ยบแน่นอนเลยถังแบบนั้นใส่น้ำแข็งมา <laughs> พี่น้อง <laughs> เราก็มาถ่ายวิดีโอครับจะลงก็ไม่ได้ขับรถอยู่ นี่ฉีดฉีดฉีดเข้าไปเอาฉีดฉีดฉีดเข้าไป คนนี้อ้วนเหมือนลูกสาวเลยว่ะนึกถึงลูกสาวเลย อ้วนเหมือนลูกสาวอวบแบบเนี้ยลูกสาว <laughs> กินเติบ ดูเท่ากันเลยอ่ะ แต่นู่นลูกสาวขาวแต่ว่า เดี๋ยวหลังสงกรานต์นี้จะไปหามัน โอ้โห my god ฉีดกันไป เอ้าฉีดกันไปโอ้เด็กเจ๋งแต่งชุดไทยเอ้ยเนี่ยไปให้ก็ป้ายหน่อยที่ครับเอาโอ้โหไม่ได้เหรอ นั่นสนุกกันสนุก นี่เอาดู ไปเอวไปอีกเอาไปอีกโน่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 โอ้โหพี่น้อง
สงกรานต์บ้านดอนสุราษฎร์ธานี
เอานั่นยึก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  โอ้ไม่ได้ก็สาดแล้ววะเอาแล้ววะ เอา
พาเที่ยวสงกรานต์บ้านดอนสุราษฎร์
เอา โอ้โห ตรงนี้สี่แยกนาริศนะครับถนนตลาดล่างนะ ตลาดล่างก็คือเลี้ยวทางด้านซ้ายครับ นี่เอาสาวๆเอานมๆแตะแตะเน็ตเบาๆนะอย่าไปแตะหน้าอกเขานะน่ารักครับเด็ก เด็กบ้านดอนผู้ชายสุภาพบุรุษครับอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้น อย่าไปแตะส่วนอื่นแตะแก้มเขาแปะแปะอ้าวอ้าวอ้าว ชี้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  อ๋อเส้นนั้นเขาไม่รถเข้า ให้เดินเข้าไปสาดอย่างเดียวอะ โอ้โห อันนี้ให้ดูฮะตัดให้ดูฮะให้ดูถนนครับ อย่าเพิ่งเปลี่ยนเรียนพี่อย่าเพิ่งเปลี่ยนเรียน อย่าเพิ่งเปลี่ยนเรียนอันตรายโอ้นุกก็ปิดให้เดินนี่หว่า เต้ย เรา อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ โอ้ ก็จัดงานว่านึกรถเราเนี่ยติดตรงนี้ ติดตรงนี้ไปไหนไม่ได้ สงกรานต์สุราษฎร์ธานี โอ้โหเข้ามาแล้วก็ทำใจนะพี่น้องนะ <laughs>
นู่นเขาเล่นกันอยู่นู่น
ตั้งเมืองอ่ะ ทั้งเมืองอ่ะ โอ้ my god นี่ถ่ายวิดีโอนะถ่ายวิดีโอนั่นเลยจอดแช่ได้ไหม
อืม
เปิดเพลงนะ ว่าปื้อ
อืม
อันนี้ฝั่งด้านซ้ายริมถนน ริมแม่น้ำตาปีครับตรงนี้เขาห้ามเอารถเข้าเนาะ อ๋อเขาให้หาที่จอดแล้วเข้าเดินเข้าไป นี่เดินเข้าไป โอ้โหคนเดินเยอะครับคนเดินเยอะอ้าวบังกล้องนู้ อ้าว ดูฮะดูฮะ ก็ให้เดินเข้าไปถนนเส้นนั้นนะให้เดินเข้าไป โอ้สุดยอดสุดยอด เราก็ขับไปตามถนนนี่ก็เยอะนะฮะนี่ก็เยอะนะดูดูดู โอ้นั่นมันแต่งชุดอะไรก็เรียกอะไรนะ โอ้ ดูนะคนเยอะ อันนี้ฝั่งด้านซ้ายริมถนน ริมแม่น้ำต ปีครับ
สงกรานต์บ้านดอนปิดถนนให้เล่นเลยจ้า
นี่เขาห้ามเอารถเข้าหรอก อ๋อเขาให้หาที่จอดแล้วเข้าเดินเข้าไป นี่เดินเข้าไป โอ้โหคนเดินเยอะครับคนเดินเยอะอ้าว
ปิด
บังกล้อง วันนี้สงกรานต์สุราษฎร์คนเยอะมากๆ
สงกรานต์บ้านดอนสุราษฎร์ธานีวันนี้ปิดถนนให้เล่นเลยจ้า
แล้ว เหยียบอะไรวะ แล้ว
อาจจะเป็นอะไรเส้นๆอย่างนั้น อืม
ยังมีอีกเส้นเดิน เดี๋ยวนะ ไม่ใช่คนแรกนะ
ไม่มีคนอยู่
อืม ใกล้โตกัน สวัสดีครับ ครับ
50ตารางวา
50 ตารางวามีก็ตัดเป็น50แล้วก็มี60 70ก็ตัดเริ่มต้น50แล้วก็60แล้วก็100ครับ
ผ่อนเดือน อะไรนะฮะ ไม่50ตารางวาถ้าเงินสดเท่าไหร่ครับเนี่ย
เงินสดก็แสนกว่าบาทครับ100,000 180,000นะครับ
180,000เอาแล้วผ่อน1,458 บาทกี่ปีครับเนี่ย
คือเขาจะผ่อนเท่าไหร่ก็ได้แต่อย่าให้ต่ำกว่านั้นนะครับ แต่ผ่อนให้เร็วก็ได้ผ่อนให้ไวจบไวก็ได้
อ๋อ ว่าเจ้า180,000นี่ถ้าเป็นเงินผ่อนหรือเปล่า ถ้าหารด้วย1,458เนี่ย
ครับเป็นเงินผ่อนครับ
180,000นี่เงินผ่อนถ้าเราผ่อนเดือนละ1,500ก็1,500หารมาเลยว่าเคยกี่เดือนใช่ไหม
ครับ ใช่ครับหารเลยครับ ลูกค้าจะผ่อนเท่าไหร่ก็ได้หรือว่าผ่อนสักปีหนึ่งก็เบื่อผ่อนก็ปิดก็ได้
อ๋อ ไม่แต่คือราคามัน180,000มันผ่อนยาวก็180,000ผ่อนสั้นก็180,000อย่างนั้นเหรอ
ก็เขาลดให้อะครับ
อ๋อ ต้อง มีได้ต้องทำยังไงต้องคุยกับเจ้าของยังไงครับเนี่ย
ก็เจ้าของก็อยู่ที่โครงการอยู่แล้วครับแค่ลูกค้ามาดูครับก็มาดูกันเยอะครับก็ผ่านเนี่ยโทรมาถามกิตติว่าอยู่ตรงไหนเดี๋ยวผมจะได้ส่งพิกัดไปให้แล้วลูกค้าก็มา
ครับครับครับ
เขามาถึงก็เจ้าของเขาก็ตัดดินอ่ะดินก็เยอะเป็นร้อยไร่ตรงเนี้ยก็ตัดขาย50ตารางวา100ตารางวา1ไร่ก็มีครับผ่อนหมดเลยครับ
อืม
แต่ว่าเขาตัดเริ่มต้น50ตารางวา
ครับถ้าผมไปดูผมโทรหาคุณกิติแล้วก็ค่อยนัดเจ้าของมาดู
ครับผมเล่นไลน์กับกิตติครับเดี๋ยวกิตติส่งพิกัดไปให้แล้วก็ไปคุยกับเจ้าของเอง
อ๋อครับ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 
ครับแล้วผมก็นัดเขาบอกว่าวันนี้มี ลูกค้ามาดูที่ดินเวลาเนี้ยประมาณเนี้ยเขาก็จะมี
ครับ
พาชี้จุดว่าจะเอาล็อกไหนล็อกมันเปลี่ยนแปลง เรื่อยๆครับ
ครับเอา
มีคนมาจองเยอะ
ครับครับครับ
ครับผม
แล้วผ่อน ผ่อนกับเจ้าของเลยใช่ไหมฮะ
ผ่อนแล้วพี่เขาทำอะไรก็ได้ดินพี่ครับ ขออย่างเดียวอย่าขาดส่งก็3 เดือนนะ
อ่า
<laughs> เพราะว่าเราส่งอยู่แล้วช็อตไม่ส่ง3 เดือนนะแต่ว่าเขาคุยดีครับแค่บอกว่าเนี่ยเกิดเรื่องว่าขอเกิดว่าเรื่องที่สามก็ไม่อยากได้หรอกก็อยากให้จบ
ครับ
คนที่ว่า เขาซื้อไกลผ่อนกันก็ทำบ้านกันเต็มแล้วตอนเนี้ย เป็นเหมือนหมู่บ้านจัดสรรไปเลยอะ
อ๋อมี อ๋อก็เลยมีบ้านอยู่มีคนอยู่แล้ว
<laughs> ครับผม
ครับครับครับแล้วคุณกิตินี่ส่งพิกัดให้ผมทางนี้ได้ไหมเนี่ยจากตามเบอร์โทรเนี่ย
ก็
หรือยังไง
เป็นไลน์ไหมเป็นไลน์ไหมเนี่ยเป็นไลน์ไหม
ต้องเป็นไลน์ใช่ไหม
เป็นไลน์ดีกว่านะ จะได้ส่งรูปนู่นนี่นั่นให้ดูได้
เดี๋ยวผม add ไลน์ไปนะ เดี๋ยวผม add ไลน์ตรงนี้เข้าไป
ได้ครับพอดีผม
ครับเบอร์
<laughs> กำลังขับรถอยู่ในสงกรานต์ถ้าตอบช้าหน่อยเนาะแล้วก็ทักด้วยว่าสนใจที่ดินเอินผ่อน50ตารางวาหรือว่า
ครับ
ผ่อนถูกอะไรเนี้ยผมจะได้รู้ว่าลูกค้ามาสนใจตรงไหนจะได้ตอบถูก
ครับ
วันนี้วันสงกรานต์สวัสดีปีใหม่สงกรานต์นะครับ
ครับ ครับเช่นกันครับพี่เช่นกัน
ครับผมครับสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เนี่ยเส้นนี้ด้วย ก็ตั้งเมือง ขับรถดูตั้งเมืองเส้นนี้เป็นเส้นวันเวย์อ่ะ เนาะไม่ได้เลย เบื่อใช่ไหม <laughs> ลงมาแล้ว
ไม่ลงไม่เอา
ไม่เอาเอง แบบว่าเรามันแก่แล้วอ่ะมันเนี่ยเด็กพวกนี้เด็กรุ่นเด็กอายุ11กับ2 13เด็กเล็กๆแล้วก็สาวๆพวก
มันต้องมากับพวกเด็กๆมันถึงจะสนุกแล้วมาอย่างนี้มันไม่สนุกหรอก
นั่นนะ ชวนหลานไม่เคยรักคนเมื่อวานไม่เลยว่าอย่าไปแล้วกันรถก็ไม่ดีเลย ก็ไปสงขลาก็ไปเที่ยววนอย่างเงี้ย แต่ว่าใหญ่กว่าสงขลาหาดใหญ่
มากันช่องโคตรไปสนุก
มันมีหาดใหญ่อยู่ที่หนึ่ง
นี่อย่างนี้รถสองแถวมันน่าจะเอาน้ำใส่ถังไว้ให้ผู้โดยสารนั่งกันนี้ นะ ใครขึ้นมาก็สาดเล่นกันไว้รถ <laughs> โดยสาร
เหลือ3รายการเลยน้องอัพอยู่เนี่ย
เออยังดี มันก็อัพเร็วเหมือนกันนะ
ไม่มันอยู่ในนั้นเราจะรู้ว่าเน็ตมันไม่แรงว่า
มันอัพไหม
<laughs> เด็กเล็กๆ ไม่มีคนเล่เลยเราเล่เอง
อย่าเพิ่งไปนั่นมันคนเขากำลังเล่นกันอยู่ไม่มีใครจับโทรศัพท์หรอก
เอ้า